นะคะเหรียญพวกนี้นะคะ ขายใครก็ได้ขายใครก็รับขายที่ไหนก็ได้ร้านไหนรับหมดนี่2,500ก็ราคาเดียวกันไม่เป็นไรค่ะเหรียญนี่คือขายใครก็ได้ขายที่ไหนก็รับ เขาก็เลือกที่จะมาขายป้านาถป้านาถก็ขอบคุณมากเลยที่ไว้วางใจส่งมาขายป้านาถจริงค่ะ เนี่ย เหรียญที่คนนี้เก็บนะท่านโนบิเนี่ยเก็บเนี่ยเป็นเหรียญที่ มีความต้องการสูงเป็นเหรียญที่ขายใครก็ได้จริงๆทุกร้านทุกเพจรับซื้อหมด นะคะแต่เขาก็ต้องขอบคุณมากที่เขาเลือกที่จะส่งมาขายให้ป้านาถ นะคะป้าขอบคุณจริงๆเหรียญเสด็จนิวัฒน์เนี่ยค่ะรับซื้อเหรียญละ20 บาทเห็นไหมคะเหรียญที่รับซื้อเหรียญละ20 บาทเนี่ยก็จะมีเสด็จนิวัฒน์โปรยข้าวแล้วมี WHO อีกเหรียญนึงแล้วก็อะไรใช่ WHO แต่ไม่มีมา รู้สึกจะไม่มีมามั้งไม่เห็น นี่เลยนะคะ เหรียญ1 บาทที่ระลึกปกติทั่วไปจะรับราคาเหรียญละ4 บาทนะคะเหรียญวาระรวมๆจะรับราคาเหรียญละ4 บาท แต่เหรียญที่วาระที่เห็นในมือนี่จะรับ20 บาท20 บาทนะคะก็จะมี 2,500 เนี่ย2500นะคะ ตราแผ่นดิน2500และ โปรยข้าว เสด็จนิวัฒน์เสด็จนิวัฒน์พระนครเป็นเหรียญที่ระลึกเหรียญแรกของในหลวงรัชกาลที่9และเหรียญ 2,500 ก็เป็นเหรียญหมุนเวียนเหรียญ1 บาทหมุนเวียนก็เรียกว่าเหรียญแรกได้เนาะเพราะเหรียญ2493ไม่ปรากฏเป็นเหรียญหมุนเวียนอ่ะน่าจะเป็นเหรียญเฉพาะตัวอย่างค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญ50 สตางค์ เหรียญ50 สตางค์2493โอ้ เนี่ยค่ะก็โอเคอยู่นะสภาพใช้ได้เลยสภาพดีเหรียญ50 สตางค์2493เป็นเหรียญ แรกของในหลวงรัชกาลที่9นะคะพระองค์ท่านขึ้นครองราชย์นะคะแล้วก็จะมีเหรียญของเหรียญหมุนเวียนเนาะประจำรัชกาลของพระองค์ก็จะเป็นเหรียญนี้2493จะมีด้วยกันทั้งหมด5ชนิดราคาที่เราเจอนะคะก็จะมี แค่4ชนิดราคาคือ5 สตางค์10 สตางค์25 สตางค์และ50 สตางค์เนี่ยค่ะจะมีที่เจอนะคะ4ชนิดราคาส่วน50 1 บาทอ่ะไม่ปรากฏเจอ ค่ะ1 บาทนะคะไม่ปรากฏเจออันนี้ก็จะเป็น 50 สตางค์นะคะ ทุกเหรียญนะคะ รับซื้อเหรียญละ
เอ้ยเดี๋ยว
ราคารับซื้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ทุกเหรียญที่พูดมาเนี่ยนะคะ ราคารับซื้อเหรียญละ
เราไปขึ้นรถ
15 บาท
ที่ไว้ก่อน
เหรียญ50 สตางค์
ย้ายที่นั่ง
เขาจะปนอยู่กับเหรียญ
ที่
2,500 นะ สังเกตให้ดีนะคะ เหรียญปี 2,500 กับเหรียญปี
คนบอกให้ไว้
2493 เขาคล้ายกันมากค่ะ
ใช่
เขามีความคล้ายกัน เอียงนิดๆ ปานาก็ชอบดูเล่นนะ แต่ถ้าน้อยๆเงี้ยก็ปล่อยไป
เรียน
อ่ะลองดู
เออ เฮ้ยแกดู
นิดเดียวไม่มีผล
เสียงเดี่ยวมา
ค่ะ ก็ยัง
ที่สาม